ผมจะมาเอาชีวิตรอด เก้าสิบเก้า วันในกรงน้องหมาเนี่ยเพื่อนๆกรงที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยครับดูดิปิดทางเข้าออกนะเพื่อนๆปลูกให้ชิดนิดนึงนะ โอเคน่าจะได้แค่นี้ปลูกต้นไม้ทุกคนปลูกไปนะครับมันติดอยู่กรงอีกด้านหนึ่งนะครับเนื้อกวางมันน่าจะอร่อยนะเนื้อกวางปลูกเรียงกันเลยนะครับห้าหกแปลงเลยทุกคนน่าอยู่ขึ้นเยอะบอกเลยนะนั่งเฝ้าหน้าบ้านเนี่ยประมาณนี้เลยทุกคนแค่นี้เราก็มีอาหารเพียงพอลุยดันเจียนนะทุกคน ปิ้ว โอเคได้โอ้โหได้โล เฮ้ยฮะ โอ้โหได้ชุดแวมไพร์มาเพื่อนๆอันนี้ถือว่าดีนะครับคือตอนนี้ยังไม่เจอแกะเลยเพื่อนๆตั้งแต่ย้ายมานะมีโล่ป้องกันนะคือถ้าไม่มีการตกปลามันก็เรียกว่าชีวิต slow life ไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนใช่ไหม เหลืออีก สองสาม คืนเพื่อนๆเราก็จะถึงเก้าสิบเก้าแล้วนะ เอาปลามาป้อนทาโก้นะเพื่อนๆกวางตาแดงมาแล้ว หายนะโอเคผ่านคืนนี้ไปเราก็จะทำภารกิจสำเร็จนะเพื่อนๆเก้าสิบเก้าวันแล้วนะ มันยุมหัวเราไม่ได้นะโอเคเพื่อนๆตรงนี้เป็นที่ที่สบายที่สุดแล้วนะเพื่อนๆตั้งแต่เอาชีวิตรอดมานะ เพราะว่ามันกว้างขวางนะดูดิคืออยู่ในนี้รับรองไม่อดตุยแน่ๆนะเพื่อนๆเดี๋ยวปลาทักทายสักขวดอุ้ย โอ้โหมันเยอะเกินทุกคน